ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ป่าต๊อบเองได้มีการอ่า เลี้ยงดูลูกของคุณยู่ยี่
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ก็ดีอะค่ะ เด็กๆก็น่ารักดี
ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะพี่ต๊อบคะคุยกับพี่ยังไงบ้าง
เอ่อเรื่องนี้หมายว่าต้องไปถามพี่ต๊อบเองดีกว่า เพราะว่าตัวใหม่เองในเรื่องของคดีด้วยเรื่องของ รายละเอียดด้วยใหม่ไม่ได้รู้มาก ใหม่รู้จักแต่ เอ่อพี่ยู่ยี่แล้วก็เด็กๆค่ะ
คือทุกคนเลยไหมคะที่ป๋าต๊อบเรียกเลี้ยงดูทุกคนเลยไหม
เลี้ยงดูทั้งสามคนเลยค่ะ
สามคนเลย
ค่ะ
ได้มีการพูดคุยกันนานหรือยังคะเรื่องนี้
พูดคุยเรื่อง
เรื่องจะรับเลี้ยงดูอะไรเงี้ยค่ะ
เขามาปรึกษาเราบ้างไหมคะ
เอ่อตอนตอนแรกไม่ได้อย่างที่บอกว่า ผลการตัดสินออกมา มัน เกินความคาดหมาย ที่ทางครอบครัวทางพี่ยู่ยี่นะคะ คิดไว้ ก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันล่วงหน้าว่าเฮ้ยอนาคตเราจะต้องมีใครฝากลูกหรือว่าอะไร แต่ว่าด้วยความเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อน แล้วเราเด็กๆด้วยคุณพ่อเขาต้องไปทำงานต่างประเทศด้วยอะค่ะ แล้วก็ไปในระยะเวลาที่นานหลายเดือน ก็จะมีการแบ่งกันดูแลรับผิดชอบ แล้วพี่ต๊อบก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันเนาะ เราช่วยได้เราก็ช่วยได้ค่ะเออเราก็ช่วยกัน
อืม ในส่วนเราเองเราเองก็ค่อนข้างจะเอ็นดูลูกเขามากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็เด็กๆน่ารักอะค่ะ เขาก็น่ารักใสๆแล้วก็ เขาน่าสงสารด้วย
เลี้ยงดูในส่วนตรงไหนบ้างคะค่าใช้จ่ายหรือว่า
อย่างเราเอง
ไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้องเลยค่ะ ค่ะคุณพ่อเขารับผิดชอบหมด เราแค่รับเลี้ยงดูดูแลค่ะให้มา
หมายถึงว่ามาอยู่กับเรา
มาอยู่กับเราใช่ใช่
แต่เรื่องค่าเรียนส่งเสียเรียนอะไรไม่มี
ค่าเรียนส่งเสียทุกอย่าง ไม่มีเลยค่ะ คุณทางครอบครัวของเด็กๆเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
ก่อนที่จะรับเด็กมาเลี้ยงค่ะตอนได้มาปรึกษากับปีใหม่ไหมคะว่าจะรับเลี้ยง
ก็มีค่ะมีมาบอกเหมือนกัน แล้วก็เพราะว่า เขาดูแลก็เหมือนเราดูแลใช่ไหมคะเราก็อยู่บ้านเดียวกันก็ต้องมีการพูดคุยกัน แต่ว่าใหม่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะตัวใหม่เองใหม่ก็มีน้องอายุเท่า หลานๆเลยค่ะ
อย่างเราเอง
ก็อยู่ด้วยกันได้
อย่างเราเองคิดว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นลูกของเราด้วยเหมือนกันได้ป่ะ
ไม่ถึงขนาดว่าแบบเป็นลูกเพราะว่าในการเลี้ยงลูกเนี่ยมันต้องเลี้ยง เยอะมากรายละเอียดหลายอย่างที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำเนาะอันนี้เราแบบว่าเลี้ยงดูเป็นครั้งคราวอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าอยู่เฉพาะแบบว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขายังต้องไปโรงเรียนอยู่แล้วก็เป็นโรงเรียนนานาชาติด้วย
อืมก็เหมือนว่าเขาต้องเป็นเป็นโรงเรียนประจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่โรงเรียนประจำค่ะแต่ว่าคือเขาก็ยังมีแบบเอ่อคุณตามี เพื่อนบ้าน มีเพื่อนพี่ยู่ยี่คนอื่นๆค่ะเด็กๆก็ จะต้องไปตามความสะดวกของผู้ใหญ่ที่จะแบบไปบ้านนั้นไปบ้านนี้ในแต่ละอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ประมาณกี่เดือนได้กี่ปี
เป็นหลายปีแล้วค่ะปีตั้งแต่ตั้งแต่เกิดคดีตั้งแต่เกิดการตัดสินขึ้น
ปีห้าห้า
ใช่ใช่หลายปีแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ